สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมและรายการรู้เรื่องสื่อเช่นเคยนะครับ เด็กๆส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่หน้าจอทีวีกันวันละหลายชั่วโมง วันนี้ผมมีคำแนะนำว่าเด็กควรบริโภคสื่ออย่างไรมาฝากครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับ รายการโทรทัศน์มีอิทธิพลอย่างมากต่อค่านิยม และความประพฤติของเด็ก การเลือกรายการที่ดี ที่เหมาะสมตามวัย จะช่วยส่งเสริมพฤติกรรม สังคม การพัฒนาการด้านภาษาของเด็ก ในทางกลับกันหากเลือกรายการที่ไม่เหมาะสม จะเกิดผลลบต่อความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการทำให้เด็กมีพฤติกรรมก้าวร้าว รุนแรง ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการรับชม ก็ควรมีผู้ปกครองคอยชี้นำอยู่ข้างๆนะครับ รายการทีวีสำหรับเด็กอธิบายง่าย ๆ ก็คือ รายการที่มุ่งให้เด็กดูเข้าใจง่าย สนุกสนาน และได้ความรู้ได้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย หรือจิตใจ ที่สำคัญภาพความรุนแรง การแสดงบทเรื่องเพศที่ไม่เหมาะสม รวมถึงภาษาที่หยาบคาย ไม่ควรมีในรายการสำหรับเด็กด้วยนะครับ ได้รู้วิธีการบริโภคสื่อของเด็กและเยาวชนกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามกันด้วย สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว สวัสดีครับ